บาทครับโอนแล้วครับวัดท่าเดือจะขึ้นบัญชีวัดท่าเดือ
ทำไม
ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าวัดท่าเดือนะครับตำบลเดือศรีพันชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ วันที่ 14 มีนาคมนี้นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ สาขาพังโคนชื่อบัญชีวัดท่าเดือ เลขที่บัญชี 4190869 333 ข้างหลังอีก3 3ตัวนะครับ
แจ๋ว แจ๋ว
ต่อไปนะครับ เบนซ์กกอกนะครับ คุณสุพรรษากวนวังนะครับ ร่วมทำบุญผ้าป่านะครับจำนวนเงิน 100 ล้านบาทครับ โอนแล้วนะครับ โอนได้นะครับขอบคุณครับ สาธุ
นี่นะครับ แก้ใหม่แล้วนะครับนะ มีสามนะครับอยู่สามตัวนะครับ
เสียเส้นเสียเส้นทำบุญเสียเส้น
เสียเส้นมาแล้วครับ ชิดปากแปรนะครับ เอา
อะไรจะสั่งซื้อไม่บ้างตอนนี้อยากรู้
เรายังมีโอกาสทำบุญร่วมกันจนไปถึงวันที่ 14 นะครับ FC ก็สามารถนะครับร่วมทำบุญผ้าป่าในครั้งนี้ได้นะครับ
เป็นไปได้ไงของเสือมี14คนเนี่ย
มันดับบ่อย
เสือก็ของใคร
เสือได้ละโอ้ไม่ใช่
เออของพี่นี่มั้ง
อยู่นู่น
โอ้ยพี่กันเนาะตั้งนาน
ข้าก็ว่าเอ๊ะทำไม เออ
ครับต่อไปนะครับ เสือพามาและกับเสือพาไปนะครับ100 ล้านบาทครับสาธุต่อไปนะครับ สาวปานกกอกนะครับ100 ล้านบาทครับสาธุนะครับ ต่อไปนะครับ ยายฮันนี่นาลุงพล100 ล้านบาทครับ สาธุ ต่อไปนะครับบ่าวนุเอาเห็นยกกระเป๋า เห็นล้วงกระเป๋า
ลูกเจี๊ยบมันจะแปลไม่ไหวมันไม่ได้แปลอยู่
บัญชีนะ
แล้วว่าแล้ว
ต่อไปนะครับ พ่อฟื้น อ๋อ พ่อฟื้นเป็นจัดฉาก โอ้ยนึกว่าจะมาอีก
อ๋อพี่ชม
เลขที่บัญชีนะครับ FC ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ไม่ค่ะพี่ศรีกุล
สาขา
แต่
พังโคนนะครับ
แดงอยู่
สุเทพไหทองคำนะครับ
ที่เขานำ
มาแล้วครับ100 ล้านบาทครับ สายฟ้านะครับสายฟ้า
ใส่ที่ว่า
100 ล้านบาท แมงทับพลู100 ล้านบาทนะครับ สาธุ โอ้โอ้แมงโดนฉีดหมดแล้วโอ้โดนไปก้อนหมดแล้ว
ทับภูเฉย
ต่อไปนะครับ ชัยเอ้ย เอายังลงอ่ะขอกราบเชิญลุงพลป้าแตนนะครับ นะเริ่ม
เดี๋ยวทุกท่านไป รวมตัวกันอยู่ที่หน้า ลานพระพรหมนะครับ ตามมาครับตามมา ถึงไหมเอ่ย ลำโพงใหญ่ถึงไหม ถึงไหมครับ ฮัลโหล1 2ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2
ๆถึงค่ะลุงถึง
ลบ
ถึงอยู่ค่ะ ได้ยินอยู่